สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนนะครับสำหรับวันอาทิตย์เนาะ เด่นนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงเนาะ เด่นนะครับ1กับ6ครับมากับ0 2 8 9ครับ1มา1 6ครับ1 0 1 2 1 8 1 9 6มา60ครับ6 2 6 8 6 9นะครับ หลักร้อยครับ7ครับวันอาทิตย์716ครับ710 712 718 719 760 762 768 769นะครับ3ชุดนะครับเน้นไปที่16 10แล้วก็60นะครับผม3ตัวชุดเน้นก็716ครับ710 760สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันอาทิตย์ที่25ก็ ขอให้โชคดี3ตัวแตกนะครับเอาชุดเน้นไปตามดูเนาะ